กลับเข้ามาในช่วงที่2ของเนชั่นทันข่าวขํานะครับเราไปติดตามสถานการณ์สู้รบที่ประเทศเมียนมานะครับซึ่งล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่ากองกําลังฝ่ายต่อต้านนั้นสามารถเข้ายึดเมียวดีได้แบบเบ็ดเสร็จ100%แล้วนะครับมีรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับตั้งแต่6กนาฬิกาของวันนี้กองกําลังผสมต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานําโดย KNLKUBGF KN a กับ PDF สามารถยึดค่ายผาซองฐานทหารกองพัน275กองทัพเมียนมาในเมือง วีดีได้สําเร็จแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ปะทะก,กันอย่างหนักตลอดทั้งวันจนกระทั่งถึงช่วง20นาฬิกานะครับได้ยิงเสียงปืนนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวโดยจุดที่ปะทะก,กันอยู่ห่างจากชายแดนแม่สอดประมาณ5กิโลเมตรนะครับกำลังเสริมจากฝ่ายทหารพิเกเมียนมาได้มาสนับสนุนถูกสกัดกั้นกลางทางเมียวดีจนกระทั่งฝ่ายต่อต้านสามารถเข้ายึดฐานปฏิบัติการได้ในช่วง4ทุ่มนะครับต่อมาเที่ยงคืน40นาทีทหารค่ายผาซองประมาณ200นายถอนกำลังออกจากที่ตั้งหน่วย เดินทางมุ่งหน้ามายัางด้านทิศเหนือของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2ฝั่งของเมียนมานะครับตรงกันข้ามบ้านวังตะเคียนใต้ตําบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจากนั้นประมาณตีห้กองกําลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานํากําลังเข้ายึดพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสําหรับกองพันค่ายผาซองฐาน275ที่ถูกกองกําลังผสมโจมตีเมื่อวานนี้จนแตกพ่ายไปเลยนะครับเนื่องจากกองกําลัง3ฝ่ายใช้ดโดรนติดอาวุธเข้าไปทิ้งระเบิดหลังจากนั้น กองกาลังกะเหลี่ยงก็เข้าไปบุกยึดฐาน275ทําให้ทัพทหารของเมียนมาต่างหนีทัพออกมาที่บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สองเพื่อจะขอลีภัยข้ามแดนมายังฝั่งของประเทศไทยนะครับสำหรับค่ายผาซองกองพัน275ถือว่าเป็นกองพันใหญ่แห่งสุดท้ายที่ทหารเมียนมารักษาเอาไว้ได้ซึ่งทางกองทัพทหารเมียนมาสั่งให้รักษาการเอาไว้ให้ได้ทั้งยังส่งเครื่องบินแบบ MIG 2 9มาโจมตีทางอากาศอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากยึดฐาน275ได้สําเร็จยังรอการประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการและปักธงชาติกระเรียงเพื่อประกาศชัยชนะซ้ําเข้าไปนะครับรวมถึงจับตาท่าทีของรัฐบาลทหารเมียนมาที่จะเดินหน้าในการใช้ยุทธุกรณ์เครื่องบินลบมากอบกู้เมียวดีคืนจากกองกําลังฝ่ายต่อต้านด้วยหรือไม่ขณะเดีวยวกันฐานหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกําลังนาเลสววนนากําลังพลลาดประเวณดูแลความสงบเรียบร้อยพื้นที่แนวชายแดนบริเวณสะพานมิตรภาพ แห่งที่2หลังจากมีรายงานนะครับว่าทหารของเมียนมา200นายอาจจะขอลีภัยเข้ามาในฝั่งของประเทศไทยโดยชุดเฉพาะกิจราชมณูได้ใช้ฮามวีลาดตระเวนกว่า10คันเลยนะครับจอดบริเวณริมน้ำเมยพรมแดนกั้นกลางระหว่างไทยกับเมียนมาใต้สะพานมิตรภาพแห่งที่2และบริเวณทางออกด้าน สะพานมิตรภาพแห่งที่2พร้อมกับอาวุธรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมานะครับนักข่าวชาวเมียนมาซึ่งอยู่ฝั่งประเทศไทยที่สามารถติดต่อกับแหล่งข่าวฝั่งของประเทศตัวเองได้นะครับได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเนชั่นทีวีว่าหลังจากค่ายผาซองถูกตีแตกได้มีผู้บัญชาการทหาร44นายพลอาวุโสราวราว150นายพยายามเจราจาขอลีภัยเข้ามาในฝั่งของประเทศไทยแต่ไม่เป็นผลสําเร็จนะครับทหารกลุ่มนี้จึงไปหลบที่เมืองช่วยก็กโก เมืองใหม่อาณาจักรจีนส่วนการสื่อสารภายในเวดีพบว่าฝ่ายต่อต้านได้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในเมียวดีทําให้ติดต่อกัน ยากลําบากมากที่ขึ้นนะครับในเบื้องต้นมีรายงานด้วยนะครับว่าการเจราจานั้นประสบความสาเร็จยินยอมให้กลุ่มของทหารเข้ามาลี้ภัยได้แต่ปรากฏว่ารัฐบาลเมียนมาจะส่งกองกําลังเสริมจากเนลปีดอเข้ามาในมีววด,ดีจึงทําให้ทหารจากค่ายผาซอง200นายตัดสินใจยังไม่ขอลี้ภัยเข้ามาพักพิงในประเทศไทยของเรานะครับนอกจากนี้รัฐบาลทหารของเมียนมาประกาศให้ประชาชนหาพื้นที่ปลอดภัยออกจากพื้นที่ภายใน3วันเพราะจะมีปฏิบัติการยึด เมืองเมียวดีกลับคืนมานะครับทำให้ชาวเมืองเมียวดีเมียนมาแห่ทะลักออกมาบริเวณด้านหน้าด่านพรมแดนแม่สอดทั้งเดินทางด้วยรถยนต์เดินทางด้วยเท้าทําให้บริเวณด่านแม่สอดเป็นไปนด้วยความหนาแน่นนะครับต่อแถวเดินเท้าเป็นหางยาวเลยนะครับมาจากฝั่งเมียนมาข้ามมายังฝั่งของประเทศไทยโดยเจ้าหน้าที่ด้านด่านได้ตรวจเข้มอาวุธ แล้วก็สิ่งของผิดกฎหมายด้วยส่วนผู้ที่อพยพลีภัยเข้ามาก่อนหน้านี้ครบ7วันต่างก็มาต่อแถวยาวเพื่อขอทำบอ์เดอร์พาสใหม่นะครับเนื่องจากการเข้ามามีอายุ7วัน14วันและสามารถหาที่พำนักได้ใน3อํอำเภอเท่านั้นนั่นก็คือแม่สอดพบพระแล้วก็แม่ประมาศนะครับ เราได้ไปพูดคุยกับชาวเมียนมาที่กําลังพาครอบครัวอบพยพหนีสงครามเข้ามาในประเทศไทยนะครับบอกว่าณเวลานี้ต้องหอบเสื้อหอบผ้าอบพยพออกมารอดูสถานการณ์ก่อนเพราะกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยครับไม่รู้เหมือนกันข้างายค่ะเราอยู่ข้าง,า,างนอกอ่ะค่ะ ก็มารับรับพี่น้องคนไทยเรามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างมั้งคะเขาพูดมาว่าเขากลัวกันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขากลัวเรื่องอะไรนะค่ะแค่นี้เองค่ะเขาเขาเรียกว่าอะไรครับยึดเงียบดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยเราในความส่วนตัวเราคิดว่ายังไงบ้างตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะไม่สามารถคิดว่าผิดได้เรื่องของการเมืองอะไร เราก็ไม่รู้ต่างๆท่าไม่อยากจะพูดเพราะว่ากลัวค่ะเราก็เอาตัวรอดของเราก่อนค่ะใช่ค่ะเราไม่รู้อย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คือห่วงชีวิตของญาติค่ะของชีวิตของญาติพี่น้องเองค่ะนอกจากชาวเมียนมาที่อพยพออกมาแล้วนะครับยังมีคนไทยอีกเป็นจํานวนมากนะครับที่เดินทางไปทํางานที่คาสิโนฝั่งเมียนมาแห่อพยพกันออกมาเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่กลับเข้าไปแล้วเพราะสถานการณ์ที่นั่นน่ากลัวมากครับ ก็น่ากลัวครับเสียงระเบิดดังอยู่ครับครับแต่ว่าเราก็คือยังมีคนอยู่ข้างในอยู่ครับใช่ครับมีมีอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราตัดใจออกมาก็เสียงระเบิดด้วยอะไรครับคือคนในประเทศเขาก็อยังออกมาเราก็เลยต้องออกใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันสมบูเราก็ขับกลับไปใหม่ต้องดูทีครับน่าจะไม่ขับไปแล้วครับไม่ทำงานอยู่บ้านดีกว่า